สวัสดีค่ะทุกๆคน ถ้าชอบวิดีโอของช่องสารพัดกล้วย Thai and Switzerland ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เจอพี่น้อย พี่น้อยคะสวัสดีค่ะ
อ๋อพี่ว่าใครไปเดิน
<laughs>
งง
เข้ากล้องหน่อยนะพี่
แม้ดูขี้เลตายเข้ากล้อง แก่แล้วไม่ต้องเข้าแล้ว
สวัสดีค่ะทุกๆคน วิดีโอนี้ต่อจาก EP หกหกสอง นะคะ ที่เมื่อวานยายนาไปซื้อของในห้างกับคุณตาก็เลยได้ไปเจอกับพี่สาวคนไทยที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกัน รู้จักกันนานหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่า สองสาม ปีเนี่ยไม่ได้เจอหน้ากัน เพิ่งจะมาเห็นเมื่อวานนี้ค่ะ ยายนาแอบถ่ายพี่เขา พี่เขาบอกว่าไม่ให้เอามาลง YouTube แอบมาลงนิดนึง พี่เขามีลูกสามคนแต่จากอดีตสามีคนไทยนะคะ ลูกของคุณพี่เขาอะทั้งสามคนมีแต่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย หน้าตาเหมือนลูกครึ่งเลยนะ แต่ไม่ใช่ลูกครึ่ง วันนี้ยายนาก็อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับคุณตา ว่าคุณตาสามารถไปอยู่เมืองไทยได้ไหม หมายถึงถ้าไปอยู่เมืองไทยตลอดเลยนะคะ คุณตาเขาบอกว่าถ้าจะให้อยู่ตลอดเลยอะ ดูไปแล้วน่าจะอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเขาไปลองมาแล้ว ปีที่แล้วกับปีนี้นะคะ ที่คุณตาอยากลองไปอยู่เมืองไทยนานๆดูว่าจะอยู่เมืองไทยได้ไหม ตอนนี้คุณตาเขาก็ให้คำตอบแล้วว่าเขาอยู่ไม่ได้ หืม ช่วงแรกๆที่ยายนากับคุณตารู้จักกันใหม่ๆ คุณตาเขาก็อยากกลับเมืองไทย แล้วเขาก็อยากไปเห็นการเป็นอยู่ว่ายายนาอยู่ยังไงอยู่ที่ไหน
คุณตาเขาอยากกินกุ้ง
หลังจากนั้นยายนาก็พาคุณตาไปนะคะ ที่บ้านนอกที่สระแก้วตาพระยา เขาไปเห็นการใช้ชีวิตของยายนาที่ที่บ้านของยายนาก็จะทำนาทำไร่ทำสวนกันนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นแบบเนี้ย เขาชอบมาก ช่วงไปช่วงที่ไปตอนนั้นน่ะ ก็คือช่วงที่ทางบ้านเขาดำนากันนะคะ เขาไปเห็นเขาก็ไปถ่ายมา คือเขาดีใจมาก แล้วเขาก็เอ่อเหมาสามล้ออ่ะ นั่งชมวิว เขาบอกว่าเขามีความสุขมากเลย เขาฝันอยากมาอยู่เมืองไทย คุณตาเขาก็เป็นของเขาแบบนี้แหละค่ะ เขามีความฝันตลอดเวลา ช่วงนั้นเขามีงานทางร้าน ในหัวเขาอะมีงานเยอะแยะมากมายที่จะต้องให้เขาทำ เขาก็บอกว่าเขาจะมาอยู่ที่เมืองไทย ในอนาคตอะเขาจะต้องมาอยู่เมืองไทยให้ได้ หลังจากนั้นเขาก็ต่อสู้ทำงานเก็บเงิน คนเราก็อย่างว่าแหละค่ะ ความฝัน ไม่ว่าจะฝันอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะฝันอะไรก็ตาม มันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอ คุณตาก็เช่นกันค่ะท่านผู้ชม เขาจะพูดกรอกหูยายนาทุกปีเลยว่าเขาจะมาอยู่เมืองไทยให้ได้ ยายนาก็ได้แต่ฟัง ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา ก็ไม่เห็นเขาทำสักที ก็ไม่เห็นว่าคุณตาเขาจะย้ายมาอยู่เมืองไทยตลอด แต่เขาบอกว่าก่อนที่เขาจะไปอยู่เมืองไทยตลอดชีวิตเลย เขาบอกว่าเขาจะลองไปศึกษาดูก่อน จากสามเดือนก็จะเป็นหกเดือน แต่ที่ไหนได้ เมื่อปีที่แล้วเขาไปอยู่สามเดือน แล้วก็ปีนี้ก็ไปอยู่สามเดือน แต่ตอนเนี้ยเขาบอกได้เลยว่าเขาไม่สามารถอยู่ได้ แต่สำหรับยายนาไม่มีปัญหานะคะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ยิ่งถ้าได้อยู่ที่บ้าน หมายถึงที่บ้านนอกนะคะ ยายนายิ่งชอบเลย เพราะว่ายายนาจะได้ไปอยู่สวนทุกๆวัน แต่คุณตาเขาอยู่ที่บ้านนอกได้ไม่นานนะคะ เขาจะเบื่อจะเซ็ง ขนาดเขาอยู่แค่หนึ่งเดือนครึ่งอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาจะเบื่อแล้วก็เซ็งมากๆ หลังจากนั้นคุณตาเขาก็ไปอยู่ที่พัทยา ปีที่แล้วเขาอยู่คนเดียวนะคะ ท่านผู้ชม เขาอยู่คนเดียวประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ได้ไหม หลังจากนั้นเมื่อปีเนี้ย ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณตาเขาบอกว่าถ้าจะให้อยู่ตลอดเลย เขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้ แต่จะโดยสาเหตุอะไรยายนาก็ไม่ทราบค่ะ แต่ยายนาจริงๆแล้วยายนาก็ถ้าจะให้ไปอยู่เมืองไทย ยายนาก็เลือกที่จะอยู่ที่บ้านนอกนะคะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านน่ะ อยู่ที่บ้านนอก คือยายนาไม่ต้องใช้เงินอะไรมากเลยค่ะ ก็แค่ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่ากับข้าว ส่วนมากยายนาก็จะเก็บผักข้าวของที่สวน คือมีอาหารการกินเยอะแยะมากมายเลย ถ้ายายนาจะไปอยู่เมืองไทย ยายนาไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องถึงหนึ่งหมื่นบาทนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับยายนานะคะ สำหรับยายนาคนเดียว ยายนาหมายถึงยายนาคนเดียวนะคะ ไม่ ไม่ต้องถึงหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาทไทยอ่ะ
ของโปรดทั้งนั้นเลย
ยายนาก็สามารถอยู่ได้ เพราะว่าที่สวนน่ะ ของกินสารพัดเลย ไม่จำเป็นต้องซื้อเขากิน ส่วนคุณตาเขาจะอยู่ที่บ้านนอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนใจเร็วมาก อย่างแรกๆที่เขาไปเห็นเขาก็หลงไหลเขาก็บอกอยู่ได้อยู่ได้
ได้ของเต็มรถเข็นแล้ว
พอจริงๆแล้วพอเข้าไปอยู่จริงๆแล้วเขาอยู่ไม่ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่พัทยาภูเก็ตหรือเกาะสมุย คุณตาเขาก็จะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเร็วแล้วก็เปลี่ยนใจเร็วมาก เขาหลงไหลเขาเห่อแป๊บๆเขาก็เลิก นิสัยของคุณตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วคุณตาเขาบอกว่าเขาอยากอยู่ถึงสิ้นเดือนกุมภา แต่ไปๆมาๆเปลี่ยนใจอีกแล้ว อยู่ๆเขาก็บอกว่าป้าๆเรากลับบ้าน แล้วก็เราจะไปนอร์เวย์กันไปดูแสงเหนือกัน ยายนาก็โคตรดีใจเลยจะได้ไปดูแสงเหนือที่นอร์เวย์ แต่ที่ไหนได้พอมาถึงหิมะเขาดูในช่อง YouTube อะ หิมะมันเยอะแล้วก็รถอุบัติเหตุเยอะ เขาก็เลยเปลี่ยนใจไม่ไปอีก ชีวิตของคุณตาเขาก็เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ชีวิตของเขาอะขึ้นขึ้นลงลงยายนาก็ตามเขาไม่ทันนะคะ ยายนาเห็นคุณตาเป็นแบบนี้ยายนาก็ปล่อยอะ เขาอยากทำอะไรก็ทำ เขาทำอะไรแล้วเขามีความสุข ยายนาก็ปล่อยให้เขาทำ คุณตาเขาก็มีปมของเขานะคะท่านผู้ชม ยายนาอยู่กับคุณตาเข้าปีที่สิบห้าแล้วอยู่ด้วยกันนานแล้ว
ไก่ร้อนมากเลย
ยายนาก็
ร้อนสุดๆเลยไก่
รู้นิสัยของเขาดี นิสัยของคุณตา ถ้าเขาพูดอะไร ถ้าเขาทำอะไรไม่สามารถการันตีได้อะ อย่างเรื่องผู้หญิงอ่ะ ยายนาก็ปล่อยคุณตานะคะ
อร่อยจัง
ปล่อยเขาทั้งๆที่ตัวเองก็เจ็บอ่ะ แต่คนเราอ่ะ พอมันถึงจุดอิ่มตัว พอมันเกิดขึ้นซ้ำๆ เราก็ทำใจได้ แล้วเราก็มีความสุข ยายนาก็เลยหันมาดูแลตัวเอง แล้วก็หันมาโฟกัสที่งาน แล้วก็ดูแลดูแลตัวเองควบคู่ไปด้วยยายนาจะไม่เอาชีวิตแล้วก็อนาคตของตัวเองทิ้งไว้แต่กับคุณตานะคะ เพราะว่าคุณตาเขาก็ทิ้งความหวังพูดความหวังอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็ทำพินัยกงพินัยกรรมอะไรให้ยายนาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าอนาคตอ่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน วันนี้เขารักเรา พรุ่งนี้เขาอาจจะไม่รักเราแล้วก็เป็นได้ คุณตาเขาเป็นห่วงยายนา เขาก็ทำสัญญาทำประกันทำพินัยกรรมอะไรต่างๆ ทำไว้กับทนายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับทนาย แล้วก็คนที่ทำบัญชีเกี่ยวกับบริษัทให้คุณตาด้วย อ้าวยายนาคุยเพลินเลยวันนี้วิดีโอจะจบแล้วค่ะท่านผู้ชม บ๊ายบายค่ะ ไว้คุยกันวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ